สวัสดีค่ะทุกคน น้ำหวานจาก NamwanJungChannel นะคะ วันนี้หวานมากินข้าวไกลบ้านนิดนึง หวานก็เลยชวนน้องเพื่อนมาช่วยแนะนำร้านอาหาร จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับร้านสุกี้ตี๋น้อยนะคะ สาขาใหม่ล่าสุดในจังหวัดนนทบุรีค่ะ สาขารัตนาธิเบศร์ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการสั่งอาหารนะคะ เชื่อว่าทุกคนเคยหลายๆคนเคยมาร้านสุกี้ตี๋น้อยกันแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้นะคะจะมาดูการสั่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ Buffet สุกี้ตี๋น้อยจะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ยังไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มจะเป็น refill สามสิบเก้าบาทค่ะ ของราคาผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็ของน้ำ
อืม
refill เด็กอะค่ะ จะอยู่ที่ราคาสิบเก้าบาท
อืม
ร้านนี้ก็ขนาดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ก็ยังมีเนื้อ มีเนื้อน่องลายสไลด์ แล้วก็มีสันคอหมูสไลด์ หมูสันนอกสไลด์เบคอนค่ะ ที่เด็ดเลยก็คือเต้าหู้ชีส ส่วนมากเราจะสั่งร้านนี้เพราะว่าปกติเขาจะแย่งชิงกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้คงจะแบบเขาจะเพิ่มมาแล้วมั้ง แล้วก็หมูทรงเครื่องค่ะ
อืม
แล้วก็มีผักด้วย
อืม
ตามนี้เลย เวลาเราจะสั่งเนาะ เราก็หลังจากที่เราดูเมนูเลือกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติ๊กลงในกระดาษข้างๆนะคะ ที่เขามีให้ แล้วก็เรียกเขาด้วยการชูธงแดง แล้วก็โบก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 เขาก็จะมารับออเดอร์เรานะคะ
อืม อืม
สั่งอะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูเมนูแรกนะคะ อันนี้เป็นเต้าอะไรนะ สาหร่าย หมูสาหร่ายทรงเครื่องอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ อันนี้นะคะจะเป็นหมูสามชั้นเนาะ วุ้นเส้น อันนี้เป็นหมูลาวาค่ะ สั่งมาสองเลยเหรอ อันนี้เป็นเส้นปลาค่ะ ปลาเส้น เส้นปลา อันนี้จะเป็นสันคอหมูสไลด์ อันนี้เป็นหมึกยัดไส้ค่ะ เป็นหมึกยัดไส้หมูสับ
อืม
อันนี้เป็นปลาดอลลี่ค่ะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่นะ สามตัว อันนี้ปลาหมึกกรอบค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสันนอกมั้ง อันนี้เป็นเบคอนหรือเปล่า หรือไม่ก็สันคอหมู อันนี้สันคอหมู ส่วนจานสีดำนะคะ จะเป็นเนื้อ เราจะแยกออกได้ง่ายๆเลย เนื้อจะใส่เป็นจานสีดำเนาะ เนื้อน่องลายค่ะ เต้าหู้ไฟ เต้าหู้ปลาจ้า
อ่า
อันนี้เป็นหมูสาหร่ายค่ะ เต้าหู้ชีสอยู่ไหนอะ อันนี้เป็นแมงกะพรุนโนน่าจะห้าที่
อ่า
แล้วก็เป็นสันคอหมูค่ะ แล้วก็กุ้ง สำหรับร้านสุกี้ตี๋น้อยนะคะ จะมีน้ำจิ้มสองแบบก็คือน้ำจิ้มของ original ของเขาเองเลย แล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ซึ่งน้ำจิ้มของเขาเนี่ยก็จะมีพริกกระเทียมให้แล้วก็น้ำมะนาวให้นะคะ ที่จะคอยเพิ่มรสชาติได้ นี่ก็จะน้ำมะนาวพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ สองอันใช่ไหม ใช่
เนื้อล้วนๆ
ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่โซนเครื่องดื่มเนาะ ซึ่งตอนที่ออกมาเติมเนี่ย เราก็ต้องใส่หน้ากากมาด้วย เพราะว่าเขาก็ติดป้ายไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีน้ำโค้ก โค้กซีโร่ สไปซ์ น้ำแดง ไม่มีน้ำเขียวเนาะ <laughs> แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยค่ะ มีน้ำลิ้นจี่ อัญชันฮันนี่เลมอน น้ำพันธุ์ อันนี้เป็นชามะนาวนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าเนาะ นี่ก็เป็นโซนแก้วของเขาค่ะทานนะคะ เพื่อการบริโภคอย่างคุ้มค่านะคะ รับประทานไม่หมดทางร้านขอคิดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทต่อท่านเนาะ
แล้วมันโดนแล้วแบบไม้ให้รีเจ็คไง เออก็มึงแก่ไง
สำหรับวันนี้เดี๋ยวน้ำหวานและน้องเพื่อนต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NamwanJungChannel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ